ตามรอยพี่จองกับพี่คันเลน <laughs> ตลาดมูเซอร์ป้าจุ๊ก ไหนแม่อยู่ไหนว้าวอยู่นี่ของขายเต็มเลยอะโวคาโดก็มี อ๋อ ตลาดมูเซอร์ซอดำ โอเค
นั่นเท่าไหร่อะคะ ไปตรงกลางอะค่ะ อ่า
เป้180กับ250
มันมีสองไซส์ใช่ไหมอ๋อ
ไซส์เล็ก180ไซส์ใหญ่250
ไปจุ๊กเราไปดูของกินดีกว่า
ไปดูของ
เอาลงมาให้หนูดูหน่อยได้ไหม
ขอโทษค่ะไปดูของเล่น ไม่ใช่ของเล่น
ของกินลูกของกิน
มาไม่ใช่ของ
มีอันนี้มีข้าวโพดมัน ข้าวญี่ปุ่นดอย ลูกพลับ มีกาแฟด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกาแฟกัน
โนเย็นเอา
กาแฟ มีคั่วกลางไหมครับ
เอานะโค้ก
มีคั่วเข้มเหรอ อ๋อมีแต่คั่วเข้ม โอเค คั่วเข้มก็น่าจะได้โอเคเดี๋ยวไปรอแม่กัน
ผมหาค่าน้ำมันขากลับอยู่
หวีเอามาเอาข้าวโพดไหม
เอาข้าวปิ้งค่ะ
เขาขายยังไงอะ
เขาหักให้เลย โอ้
ฝักเท่าไหร่ครับ
20 บาทค่ะ
อ๋อฝัก20 บาท
สองฝักค่ะหักกลางให้ด้วย
จูกินข้าวโพดไหมครับ
เอาไปถ้าก็กินคือเตา
<laughs>
มีพันเดียวใช่ไหมคะหมายถึงข้าวโพด
เอากี่อัน
เอาสองฝักค่ะ
สองฝักแล้วหักครึ่งเนาะ
ให้หน่อยนะคะ
ข้าวโพดอ่อน
โอเค นี่มี น้ำผึ้ง
เดี๋ยวเขาซื้อกระเป๋าร้านนี้
ข้าวญี่ปุ่น
ข้าวลืมมาเลยนะแถวเนี้ย
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ อันนั้นมันอีสานป่ะไอ้ข้าวอร่อยลืมผัวอะไรนะ
อันนี้ก็เหมือนมีชื่อเลย
มีด้วยเหรอ
ระวังร้อนระวังร้อน
อ๋อข้าวเหนียวดำลืมผัวอ๋อ
เออแบบนี้ก็มีก็เห็นอ่ะ
ต่ำ
อ๋อ
มันเลยติดท้องมันสูงอยู่
อ๋อแล้วเขาเมื่อกี้ใช่ไหม
ไอกระบะ
โอ้ยน่ากลัวชิบหายเลย
อ๋อกระบะมันหักชาวบ้านเขาเคลียร์ให้แล้วแต่แค่แบบน้ำมันยังไอ้นี่
ชินเด็กครับ
ชาวบ้านเคลียร์ให้แล้วล่ะ
ข้อตายายมีห้องน้ำ
feel แบบมาเที่ยวบ้านตายาย เห็นหมูกระทะ
แม่เอาเบบี
อร่อยมาก อร่อยมากข้าวติดแก้มแล้ว อ่ะซดน้ำซุปซดน้ำซุปสิต้มจืดอร่อยไหม
เอาเบบี โอ้ น้ำ เหนียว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 เบบีกินข้าว
ไม่ต้องไปป้อนจริงๆลูกเดี๋ยวมันจะเปื้อน
ป้อนไหน
ป้อนปลอมๆพอลูก
ป้อนตัวสิ
แม่ไม่อิ่มต้องยังข้าวกิน
ตอนนี้เช้าแล้ว เราอยู่ที่บ้านวิวดอยหลวงเชียงดาวนะครับอยู่หลังเชียงดาว อันนี้เป็นดอยหลวงเชียงดาวเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วก็มีหมอก บางๆสวยดี อันนี้เป็นบ้านที่เราอยู่ นอนกันเมื่อคืนมาถึงก็มืดละ6 โมง เย็น มืดละ คุกกี้หนาวไหมคะเมื่อคืนหนาวไหมคะ
หนาวไหม หนาวไหมลูกบอกเลย
โอเค ดูหมอกกัน
ให้ป๊าป๊าลงแม่ลงไม่เป็นอ่ะลงไงน้องปอมมุน
ว้าวนี่เป็นอาหารเช้าของเรานะเด็กๆไหนดูซิป๊าป๊าเปิดดูซิมีอะไรบ้างเอาแม่เปิดให้หน่อย
ไงลูก โอ
โอ้นี่ข้าว้ต้มร้อนๆแล้วก็มีไข่
ข้าวต้มอะไร
โอวัลตินข้าวต้มอะไรครับอุ้ยข้าวต้มน่ากิน
อ๋อ ไข่ต้มโอวัลติน
ไข่ต้มโอวัลตินครับ
ครับ
ไป
ไปทางนี้
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน
ไปเดินเล่น
ระวังรถด้วยนะรถเยอะนะ พาพี่จุ๊กมาเดินเล่น ในหมู่บ้านโอ้โหจุ๊ก มันชันมาก โอ้มีคนมาพักเยอะอยู่นะ จุ๊ก โอ้โหแดดแรงมาก สองตา
เราเลือกอันนี้ก่อนเราดูอันนี้ก่อน
เออฮะ
สองสาม สาม
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน นี่เป็นจุดชมวิว ดูสวยสวย
รอด้วย
นี่ตรงนี้มีร้านค้าด้วยโอ้โหของขายเพียบ ข้าวก็มีอาหารตามสั่งก็มี แมวแมวแมว โอ้ ไปไหนก็เจอแต่แมวนะจุ๊ก ไป
มานี่
มานี่เรียกใคร
แมว แมว
จุ๊กไปไหน ตรงนั้นจะมีสไลเดอร์ไหม โอ้สวย ข้างล่างแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันเนาะเมื่อกี้เราเห็นแต่ข้างบน จุ๊กจุ๊กไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
ไม่ใส่
ว้าว ออกมาแล้ว มาจากไหน โอ้พี่จุก จุกเห็นหมอกไหม อุ้ยหมอกมาแล้วพอแดดมาปุ๊บหมอกมาเลย โอ้สวยมากว้าว จุกเดินไประวังตกนะลูก
โอเคแล้วว่า
โอ้อยู่ดีๆหมอกก็มาครับ สุดๆ
มีป่าด้วยนะ
ใช่ โอ้ยจูอยู่ในก้อนเมฆเหรอ อู้จูเห็นก้อนเมฆไหม หมอกสวยมาก แต่มันสุดแค่นี้เหรอลูก ลงไปไม่ได้อีกแล้ว ใช่ ภารกิจตามไม่ไปทางนั้นไม่ไปทางนั้น อันตรายไปทางขวาไปทางขวาไปขึ้นไปข้างบน ภารกิจตามหาสไลเดอร์วันนี้ จบลงด้วยการตามล่าหมอกนะ ใช้ได้อยู่
แต่ป่า
อู้อยู่ไหนนะว่าอะไรอ่ะอู้ฟาร์มนี้สวยมาก
ไปเลย
โอ้ยหมอก
ดูต้นไผ่ ต้นไผ่
เมื่อกี้มีหมอกมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ตอนนี้หายไปแล้ว
หมด
หมอกกำลังไปแล้
วิ
ว
ภูเขาสวย
ภูเขาสวยไหม
ภูเขาสวย
โอเค
นะ
เฮ้ยตรงนู้นมีทะเลหมอกด้วยนะ
คน มาเร็วค่ะล่ะ มานี่
ไปเดินไป ไปหาแม่นะ ว้าวเรามาถึง ถ้ำเชียงดาวแล้ว ตอนนี้เดินมาเดินเล่น พี่จุ๊กระวังดินเละนะครับตรงนี้มีเจดีด้วยนะลูก เจดี จุ๊กเราจะไปทางนี้เหรอ <laughs> หนูเดินดีๆได้ไหม เดี๋ยวไปเดินเข้าวัดนู่นทางเข้าวัดอยู่ตรงนู้น ไป โอเค
เราไปทางนี้ก่อน
ใช่เดี๋ยวเราเดินไปตรงถนนก่อน
ไปเลยตะโคก
อ๋อตอนนี้
ขนม
มันเป็นช่วงงานลอยกระทงยี่เป็งเนาะ โอเคระวังรถนะ
รถมา
โอเคตอนนี้เรากำลังจะเข้าวัด เชียงดาว วัดถ้ำเชียงดาว
อาเชียดาว
วัดถ้ำเชียงดาวแล้วก็จะมี เหมือนงานลอยกระทง จะมีกระทงจำลองอยู่ข้างหน้าเขียนว่ายี่เป็งลำลึก โอเค พี่จุ๊กลอยกระทงไหม พูดอะไรเหรอ
โอ้ฟ้า
<laughs> โอ้ลอยกระทงวัดสวย
เลย
โอเค โอ้มันมีที่ให้อาหารปลาด้วย เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศรอบๆกันเนาะ
ทางนี้
ครับอันนี้ต้องไปไหว้ตรงไหนครับ
ถ้าหลบเข้าถ้ำไปว่าในถ้ำเจ้า
อ๋อในถ้ำลึกไหมครับ
ไม่ลึกค่ะ
ไปเลยครับ
อ๋อ
ขึ้นบันไดลงไปนิดเดียวก็มีพระพุทธรูป
โอเค อ๋อโอเค
ประธานวังเจียงแสนค่ะ
ได้
เชิญเจ้าเอากี่ชุดจ๊ะ
เอา2ชุดครับ จุ๊บมานี้ครับ จุ๊บเอาไปให้คุณยายนะ นี่ครับเอาตังค์ไปให้คุณยายนะ
ครับเรียนหนังสือเก่งๆครับ
ขอบคุณครับจุ๊บเอามาด้วยครับ ขอบคุณครับ
เป็นเจ้าค่ะ
เดี๋ยวลูกเอาเทียนมาด้วยลูก
เอาเฮียมา
เชิญค่ะ
เทียนโอเค
เฮีย
ตรงนั้นขอให้ได้ดาวทองนะ
ค่ะ
เทียสี่อัน
มาพ่อถือให้ครับ โอเค
ดาวทองนะ
ไปเลยกระโค
ที่นี่เขาลอยกระทงวันไหนนะครับ
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้อ๋อโอเคขอบคุณครับ ไปจุ๊ไปเราไปไหว้พระกัน
เลยกระโค
มา เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระ
ด้วยค่ะ
อู้นี่ทางเข้านะอุ้ยทางเข้า
เข้าวัด
อู้สวัสดีจุ๊กจุ๊ก จุ๊กจุ๊กจุ๊ก
สวัสดี สาธุ
สาธุอาจุ๊กเอาอันนี้ไปใส่ จุ๊กเอาเงินไปใส่ เอาเงินแบงค์เดียวแบงค์20ดิแบงค์20โอเคครับเอาไปใส่นี่ใส่ในบาทใส่ในบาทลูกดำๆเนี่ยดำๆเนี่ย
ดำ
นี่อันนี้
หาซื้อดอกนี่มาให้นี่
<laughs> โอเคสาธุด้วย
สาธุ
ไป <laughs> กี่บาทครับจุกถาม
กี่บาทครับ
20 บาทครับ
โอ้
ครับ
20 บาท โอเค ขอบคุณครับ ไปเราเดินไปครับไปไหว้พระนะ
ไปไหว้พระ ป๊าป๊าถือ
โอ้จุกถือเลยจุกถือเลย
ที่ถือนี้
มา
ถือให้ที่ถือนี้
จุกก็ถึงถ้ำแล้ว
นะอย่าฮัลโหลนะฮัลโหล
ไปเดินลงไป
อันนี้ไหมคะนี่ใช่ไหม
ใช่
หรอคะแม่
นี่ไง
ตาหู
สาธุ โอ้ตรงนี้ไม่ใช่เราก็ไหว้แค่ตรงนี้แหละ
หนูไม่เอา
มาช่วยถือให้
เอา
เอาดอกไม้นะ
สาธุ
เดี๋ยวเราลงไปไหว้ข้างล่างลงไปไหว้ข้างล่างครับ
ไปไหว้ข้างล่าง
ใช่ไหว้ข้างล่างครับ
ไปข้างบนไม่ได้
เอาแค่นี้พอแล้วครับ <laughs> จุน่าจะไปไม่ถึงโอเค
ไม่ไปด้านนี้ก็เดินข้างในได้อยู่นะคะ
ไป
อ๋อข้างในได้อยู่เนาะนิดหน่อยเดี๋ยวไปได้นิดหน่อยโอเค งั้นเดี๋ยวจุดเทียนไหว้พระก่อน
ค่ะว่า
อ๋อมาแค่วางไว้เลย
ก็ได้นะข้างในมีพระนอน
อ๋อพระนอนเหรอไกลไหมฮะพระนอน
ก็ประมาณ10 นาทีอะค่ะ
อ๋อเดินไป10 นาที
ที่แบบไฟเทียน
ค่ะ เดี๋ยวเราไปจุดเทียนข้างในลูกมีหลวงปู่เป็นมาพระนอนเป็นพระนอนหงายศิลปะพม่าลูก
โอเคไป ถอดเท้าก่อนนะ มา จุ๊บไหว้พระครับ
ไป
นี่อ่ะ นี่นะ ไหว้พระนะ ให้ดีลูก ไหว้พระ
ไป
ยกมือไหว้ยกมือไหว้ยกมือไหว้สาธุ
สาธุ
โอเค เก่งมากครั
ทำเทียน
บ โอเคอันนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้วางไว้นี่ ไว้ตรงนี้ จุ๊บมาวางไว้ โอเคแล้วก็เอาเทีย
เทียน
นมาใส่ไว้วางไว้ตรงนี้นะครับไม่ต้องจุดหรอกโอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จใส่รองเท้า
ข้างบน
ไปต่อเนาะไปดูพระนอนนะ
ก็เห็น
เบาๆเบาๆลูก อู้ยอากาศเย็น อุ้ยลื่นลื่นลื่น ระวังลื่นนะครับ10 นาที อู้ เนียนเลยนะเนียนเลยนะไปจุ๊บ
ไปดู
let's go อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเป็นเจดีไซน์ เจดีไซน์อยู่ตรงนี้โอเค พี่จุ๊บเราเดินไปต่อว้าว แล้วก็มีพระตรงนี้นะครับ หลวงปู่ทวด อ๋อตรงนี้หลวงปู่ทวด ข้างในถ้ำเชียงดาวก็กว้าง อะไร
แล้วตรงนี้
ไปไป
ไปไปไป
ไปไป Let's go
เราแวะเหยียบนี่อะไร
อันนี้เป็นทราย พื้นทรายนะ
เป็นไฟ
เป็นพื้นทราย
ให้ตาหาย หรือไปข้างหน้า
จุ กเดินระวังด้วยนะครับ
ไปหาอามแล้วก็
เดินดีๆเดินดีๆ
ไปไหว้พระ ไปหาอาม ไม่น่าจะอยู่ไหน
ว้าว อันนี้อะไรอ่ะจุ๊ก
แม่ ด้วยเหรอ
อ๋อนู่นไงเจอแล้ว เราถึงพระนอนแล้วว่าระวังลื่นนะจุกระวังลื่นนะครับ
อ๋อ เดี๋ยว ใจ
ยาย แฉะเหมือนกันเลยนี่
เรา
โอเค
จะถึงแล้ว
เราถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ จุก จุกยกมือสาธุกันลูกสาธุก็
สาธุ อยู่ค่อยคะ
ถึงทางออกแล้ว
เดี๋ยวฮาโลคาลา
เดี๋ยวไปดูปลากัน
ไปดูปลา
โอเค ดูให้อาหารปลา จุให้อีกไหม ปลาตัวใหญ่มากเลย
ป๊าป๊าเข้าไปดูอะไร
ป๊าป๊าพาไปดูเจดีย์
พี่จะไปดูอะไร
อ๋อนี่ไงตรงนี้ที่แม่บอก
พี่จะไปทางนี้
มีพระด้วยมีเจดีย์เต็มเลยสวยสวยครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตรงนี้นะ
เอาใจดี
เจดีย์ไม่ใช่ใจดีครับ เห็นไหมเห็นพระไหมโอ
ที่ดูใจดี
้
ใจดี
พระมหาจักรพรรดิ แล้วก็ตรงนี้เป็นโบสถ์ใช่ไหม โบสถ์สวยๆเก่าๆ อ๋อนี่ เป็นพระวิหาร สวยจังเลย จุ๊บ สวยมาก
ไปขึ้นรถก่อน
โอเคเดี๋ยวไปขึ้นรถกันแล้ว จูจะกลับแล้วใช่ไหม <laughs> บ๊ายบาย